สวัสดีครับ อ่ะมาพบมาพ้อกันเช้านี้ครับอืม วันพุธที่สิบเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์วันพุธที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคริสตศักราชสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาตอนนี้ก็ศูนย์แปดโดยประมาณนะครับศูนย์แปด ยี่สิบสี่เกือบยี่สิบห้าโดยประมาณนะครับอืม เมื่อวานนี้ ผู้ใดโชคดีร่ำรวยก็ ก็ดีไปนะครับวันที่สิบหก วันหวยออกนะครับภูมิใจกับ บุคคลที่ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเหตุงานก่อสร้างเห็นวางสารนะครับผัวกับเมียนะครับ ได้หกล้านหรือสิบสองล้านนี่แหละครับประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็ได้ ไอ้นั่น ต้มจืด ไอ้ง่ายไข่น้ำนั่นแหละครับผม ไข่น้ำนี่ ใส่ผักกวางตุงกินผักหลายๆเน้นผักไข่สองหน่วยนะครับ ซิมก่อนระดับแรก จืดอีหลี นะครับ บ่ใส่น้ำปลา บ่ใส่รสดีบ่ใส่เกลือใส่แต่ ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยสองอย่าง กับใบม่อนนี่ครับ นะครับ แต่เบื้องต้นสิกินน้ำเข้าไปก่อน อันนี้น้ำดอกอัญชันนะครับ ชัดเจนนะครับดอกอัญชัน นะครับ ดอกอัญชันนะครับ อันนี้ก็ งาดำ ครับ งาขี้ม่อนขี้ม่อนอหยังจะก็วางซะละไม้ทั้งเหนือ ผมจะกล้วย ทบถ่าย กินสองหน่วย กินเข้าไปให้ดีท็อกไอ้นั่นครับ น้ำใส นี่ก็สมุนไพร เทั้งกระชายเทั้งมะระเทั้งตะไคร้ตะไคร้กินเข้าไป สุขภาพหาซื้อบ่ได้หรอกครับ อยากได้เฮ็ดเอาเอง น้ำสี ม่วงเข้มดีขนาดเลยดอกอัญชัน เดี๋ยวกินตอนท้ายอีกนะครับเหลือหน่อยนึง สิมากินข้าวก่อน กลุ่มคนใช้แรงงานคือเฮาคนหาเช้ากินค่ำคือเฮา อาศัยเลขอาศัยเบอร์ นะครับ บ่แม่นว่าอยากรวยทางลัด อยากรวยอีหลีล่ะอยากมีเงิน ทุกคนก็ต่างดิ้นรนอยากเอาตัวรอด นะครับ ชีวิตแต่ละมื้อ อยากได้อิหยังก็คน ขวานขวาย ค้นคว้าหาเอาครับ ดิ้นรน กรุงเทพฝนตกเลยครับเช้านี้ครับ ภูมิภาคใดจังหวัดใด ต่างจังหวัดนะครับมีจังหวัดใดฝนตกบ้างเมื่อเช้านี้ครับบอกกันนะครับเมื่อเช้านี้ตก อยู่ประมาณ ตั้งแต่เอ่อตีห้า หกโมงมาฮอดวางเจ็ดโมงนี่แหละครับ ก็บ่ตกแห้งเกินไปตกพอดีพอดีครับ ตะไคร้ ครับลมในกระเพาะ กระชาย ใบม่อน ครับ ใบม่อน หมู่ขับแท็กซี่นำกันเอามาให้ครับ ตูเลิ่นครับตูเลิ่นหมู่อยู่ พุ่นละจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภออาสามารถครับ แล้วกลับบ้าน เราก็เอามาฝากนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ออกกำลังกายแต่เช้าๆ ที่แกว่งแขวน กระโดดโลดเต้นเฮ็ดท่าหยังไปเฮ็ดโลดแต่ว่าออกกำลังกาย ร่างกายเราได้โยกย้าย ย่างเร็วแล่นเหยาะๆอ้อมห้องกลับไปกลับมานะครับ ให้ร่างกายตื่นตัว พร้อมที่จะสู่งานต่อไปครับ ไอ้ตัวหัวกระชายนี่ครับ ประสิทธิประสิทธิภาพประสิทธิภาพ เยี่ยมยอดล้ำเลิศ ผู้ใดบ่ทันลองลองเลยครับ ฮู้แล้วบอกต่อ กดไลค์กดแชร์ไปเลย ดี ดีเลย เที่ยงทีรีเลยครับ เที่ยงทีรีเลยวันต่อไป จนได้บอกว่า เศร้าสาวาสนา อีหลีเที่ยงเที่ยงทีรีเลย บ่ต้องไปหาสมุนไพรอื่นหรอกอันนี้แหละครับ กินคือผมนี่กินยำกินเลย แต่ละคนก็กินบ่ได้เด้เนาะกินยาก ใส่เลยนะครับ รับประกันเที่ยงทีรี เมียเจ้าสิบอกว่า เจ้าก็สิซื้อมาไว้ให้เจ้าหลายๆเด้อเฒ่าสิว่าอีหลี เชื่อผมเลย มาตามสัญญาเลย โอ้สิทธิ์คัมภีร์เลยอ่ะ เนี่ย บ่ต้องห่วงเลย บอกให้รู้ไว้นั่นแหละ หัวใจรักจริง <laughs> ไม่เคยทอดทิ้ง สบาย การที่เสียในสุขภาพดี กินของสายตรงเลย บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับบ่ต้อง แบบนี้ แต่ก็บ่ได้ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเสริมกัน ตัวเสริมอะ ตัวนี้มันคล้ายๆคือสายตรง ตัวนี้เขาเอาหลายๆตัว นะครับหลายๆอย่างมาผสมกันอยู่ในนี่ให้เรากิน ก็ดีไปเฮาบ่ เฮากินตัวนี้เฮากินได้ได้ได้อย่างละอัน แต่ว่าได้ประสิทธิภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินนี่ แต่ก็กินนี่ แต่ก็กินนี่ แล้วก็กินนี่ นะครับ ดอกอัญชัน ชา ขี้ม่อนขี้ม่อนขี้หยังบ่เอิ้นหยังได้ดอกขี้ม่อนนะม่อนกับม่อนม่อนกับม่อนสองอย่างอ่ะบ่ขี้ม่อนกับขี้ม่อนนี่ละนะครับมาจากเมืองเหนือเนี่ยชาไอ้ ม่อนเนี่ยเนี่ย บ่แม่นไอ้ชาบ่ผิดเดี๋ยว ง่าขี้ม่อนนี่ครับนี่เนี่ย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 มันเป็นเสีย นี่ครับง่าง่าดำ บำรุงกระดูกนะครับ อืม เฮาสิบ่ดูแลสุขภาพเฮาตอนนี้เฮาสิไปดูแลตอนใด บ่แม่นสิ เล่นบักน้ำขาวๆยกตัวอย่างนะครับ ลิ้นจอกเสียงลิ้นนะครับเครื่องแก้ว นะครับ อืมเอ้ย จุขมๆนะครับ กลัวจะกินไง ว้า <laughs> โอ้ย สิ่งที่ผมแสดงอยู่ข้างในผมผมเฮ็ดมาหมดแล้วกิน กินข้าวนี่แก้มด้วยครับอืมอย่างน้อยก็ มื้อละ หน่อยทิ้ง อ่าดีบ่ดีก็ขวดหน่อยนึง อืมหนักกว่านั้นก็ขวดใหญ่นึงกินผู้เดียวบ่ได้ไปวุ่นวายเพิ่นกินแท้ครับ ร่างกายมุนหมด เอาน้ำร้อนน้ำไฟโทสะมาลวกเจ้าของ กินไปแก้วแรกกับเขาท่าแก้วที่สองเนี่ยโอ้ยเว้าเสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้า แก้วที่สามอ่ะกูบอกมึงแล้วอืมเนี่ยแก้วที่สามแก้วที่สี่ก็ น่าแก้วที่ห้าก็เสียงเสียง แก้วแตก แก้วที่หกก็อื้อ แก้วที่เจ็ดก็ร้องเพลงในห้องน้ำเนี่ย อีลวกจวกจากซะแล้วนะครับ เป็นอย่างสั้นนะครับ ฉันเศร้าซะหยุดเถอะครับหยุดเถอะหยุดเถอะจันจ๋า <laughs> สาธิตว่า <laughs> น้ำนี่นัวขนาดครับ บ่อยากทิ้งเลย มันซ่าเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ครับ มีแต่กากใยอาหาร ไข่นี่คอลลาเจนนะครับ คอลลาเจนดีๆนี่แหละ อันเมือกขาวๆมันน่ะคอลลาเจน เฮ้ย เกี่ยงกับฮับ โบบีหมดแล้ว ตบท้ายด้วย สมุนไพรอัญชันเฮา อย่าว่าว เอานี่ก่อน สองหน่วย แต่ในกลุ่มคนที่ใส่แรงงานหนักๆน่ะ สิมากินจังซี่บ่ได้เด้อครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานแบกหามหยังซี้ ต้องกินแน่นๆ กินเยอะๆเด้อครับ บ่ซั้นโอ้ยบ่มีแรง ต้องกินข้าวหลายๆ กินข้าวเป็นกะละมังล่ะ อืม ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปครับ อืม ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ราบรื่นทำงานมื้อนี้ครับ อืม ขอแต่สิ่งที่ดีๆ สาธุ สวัสดีครับ